ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสุภานันท์ คงเกษมวิบาล นายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อม ในนามคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงาน เจ้าหน้าที่ และประชาชนตำบลหนองไผ่ล้อม ต่างปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น เมื่อในอภิลักขิตสมัย แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ปวงข้าพระพุทธเจ้าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เป็นอเนกประการ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ และความอุดมสมบูรณ์แก่แผ่นดินตลอดมาและจากการเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เองได้นำไปสู่แนวพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรโครงการพระราชดำริน้อยใหญ่อันเป็นจากการพระปรีชาสามารถของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ผลิดอกออกผลสร้างความผาสุกร่มเย็น แก่ปวงพระสงฆ์นิกรจวบจนปัจจุบัน ครอบคลุมทั้งในด้านการสังคมสงเคราะห์อันเปี่ยมด้วยพระเมตตาเพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมให้คนอยู่ร่วมกับป่าในเขตพื้นที่อนุรักษ์ตลอดจนการส่งเสริมศิลปาชีพในงานหัตถศิลป์หลากหลายแขนงขอให้เกิดการทนุบำรุงสืบทอดงานศิลปะอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง เป็นไปอย่างไปถึงนานาทั่วโลกพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และน้ำพระทัย พระราชหฤทัยอันเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาที่ทรงมีต่อปวงประชาประดุจดังแม่ของแผ่นดินซึ่งจารึกแนบแน่นในใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสงฆ์นิกรสืบไป ในสุภาวะ ดิถีอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ปวงข้าพุทธเจ้าขอถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล อานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหา กษัตริราชเจ้าทุกพระองค์โปรดอภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยพระทรงเกียรติยศเกิดไกลแผ่ไพศาลสถิตยิ่งยืนนานเป็นฉัตรแก้วร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้าและของพระสงฆ์นิกร ตราบกาลนิรันดร์เทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นี่คือสมาชิกนะคะสมาชิกของ